สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปทำความรู้จักกับหน้าต่างนะครับ บนโปรแกรมหลักของตัว WebEx กันนะครับ ว่าแต่ละหน้าต่างนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ มีประโยชน์ยังไง มีลักษณะการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราเปิดตัวโปรแกรม WebEx เข้ามาแล้วนะครับ เราก็แท็บลงมาครับ
Join button, schedule button, settings button, go to calendar button. Profile and set a status, click to go back, new activity, grouping, connect to a device, home tab button.
นะครับ มันจะอยู่ถัดจากตัว connect to device ตัวนั้นนะครับ แท็บลงมามันจะเป็นหน้าแท็บที่ทุกคนสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ ในแต่ละแท็บนะครับ การแสดงผลและก็การใช้งานนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้นะครับผมจะใช้ลูกศรขึ้นลงนะครับ ใช้ลูกศรขึ้นลงในการเลือกตัวแท็บนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ Home Tab นะครับ ถ้าเวลาเราใช้แท็บนะครับ ผมแนะนำให้ใช้แท็บอย่างเดียวนะครับ ถ้าตอนนี้ผมอยู่ที่
Home tab button focused.
Home Tab นะครับ ผมลองแท็บลงมาดูนะครับ
Upgrade button.
ลอง Shift Tab ขึ้นไปครับ
Personal Insights tab button.
นะครับ การอ่านของมันมันจะไม่ตรงนะครับ มันจะไม่ตรง มันจะบอกว่า Personal Insight นะครับ มันก็จะเป็นแท็บของ Personal Insight เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ย ให้เราใช้แท็บ
Connect to it.
นะครับ หรือ Shift Tab อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยแท็บลง มา
Home tab button.
นะครับ มันก็จะอ่าน Home Tab นะครับ ระหว่างแท็บกับ Shift Tab เนี่ย มันจะอ่านแตกต่างกันนะครับ อาจจะอ่านเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อให้แน่ใจนะครับ ให้เราแท็บมาที่ Personal Insight หรือว่า Home ก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลูกศรขึ้นลงครับ
Messaging tab, home tab button.
นะครับ ตรงนี้ ครับ
Messaging Teams tab button, calling tab, meetings tab, personal insight.
นะครับ ตรงนี้นะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ
Meetings, calling, Teams tab, messaging tab, home tab button.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละแท็บนะครับว่า แต่ละแท็บทำหน้าที่ยังไงนะครับ มีลักษณะการทำงานแบบไหนนะครับ Home Tab เนี่ยก็คือเป็นหน้าหลักเลยครับ เวลาที่เราใช้เหมือนกับใช้โทรศัพท์ครับ ใช้ iPhone Android อะไรต่างๆเนี่ย เวลาเราเข้าแอปเนี่ย เราจะออกมาหน้าหลักเราก็มาที่ Home อันนี้ก็เหมือนกันครับ Home Tab เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมเป็นหน้าหลักของโปรแกรมที่มีการใช้งานสำคัญสำคัญนะครับ มีเมนูการใช้งานสำคัญสำคัญเอามาให้เราเลือกใช้นะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Messaging tab button.
Messaging tab นะครับ Messaging tab เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการส่งข้อความนะครับ การแชทนะครับต่างๆนะครับ การส่งไฟล์ส่งอะไรต่างๆนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Teams tab button.
Team Tab นะครับ Team Tab ก็คือเป็นลักษณะของการทำงานเป็นทีมนะครับทำงานร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายเป็นบริษัทหรือว่าเป็น แผนกต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะมาใช้ตรงนี้นะครับ
Calling tab button.
เลื่อนลูกศรลงมานะครับ เป็น calling tab นะครับ ก็เป็นลักษณะของการโทรนะครับ การโทรหรือการประชุมการประชุมน่าจะอยู่อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการโทร การติดต่อสื่อสาร การประสานงานมากกว่านะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Meetings tab button.
Meeting tab นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการประชุมนะครับ การประชุมร่วมกัน การประชุมเป็นกลุ่ม เป็นฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ
Personal Insights tab button.
Personal Insight นะครับ ก็เกี่ยวกับตัวเรานะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ แท็บ ถ้าเราจะใช้แท็บไหนนะครับ แท็บไหนให้เราเลื่อนไปแล้วก็ enter ถ้าเรา enter ครั้งแรกนะครับ
Meetings tab button.
ถ้าเรา enter ครั้งแรกเนี่ย เรายังไม่ได้ ทำอะไรเนี่ย มันจะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ มีข้อความ pop up ขึ้นมาแจ้งว่าหน้าต่างตัวนี้ใช้ทำอะไรนะครับ สมมติว่าอย่างผมเข้าไป ที่
Person Meetings tab button.
Meeting tab
List. Use left and right arrow key to navigate. Personal room button.
แสดงว่าผมเข้าไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ
Copy my person. Use left and help button. Apps button. Upgrade button. Personal insights tab button. Meetings tab. Calling tab button.
ลอง calling ดู แสดงว่าผมเข้าไป หมด
Teams tab button. Calling tab button. Teams messaging tab. Home tab.
เข้าไปหมดแล้วไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับว่า เวลาเราเข้าไปตอนแรกเนี่ย อันไหนที่ เรายังไม่เมนูไหนหน้าต่างไหนแท็บไหนที่เรายังไม่เคยเข้าเนี่ย มันจะมีข้อความอธิบายการใช้งานคร่าวๆให้เราทราบนะครับ เราแค่ got it got it หรือว่าโอเคไปแค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวในส่วนแท็บนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงลึกในเรื่องของการใช้งานแท็บต่างๆนะครับ ให้ ท่านผู้ชมนะครับ ได้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ